ถามว่าทำไมต้องเป็น SAKANA คอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น นะคะ ก็เชื่อในผลิตภัณฑ์นะคะเชื่อในคุณภาพนะคะ มาตรฐานของ product ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราทดลองมาแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเห็นผล ถือว่าโชคดีที่ boost ไว้สม่ำเสมอมีวินัยกับตัวเองมาตั้งแต่ช่วงก่อนท้อง ทุกวันนี้ก็อยู่ได้ด้วยบุญเก่า คิดว่าเดี๋ยวคลอดน้องออกมาเสร็จให้นมเสร็จอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงของการกลับมาฟื้นฟูตัวเอง ก็คงช่วงนั้นก็คงจะต้องกลับมา boost แล้วก็ดูแลตัวเองแบบเต็มรูปแบบนะเดี๋ยวแม่จะกลับมานี่นะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นปีที่ได้เริ่มเริ่มงานกันกับโรสโกนะคะ ทาง SAKANA คอลลาเจนนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรสนุกสนุกมีผลงานสวยๆ ออกมาด้วยกัน แล้วก็ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยของการเรียกว่าการเติบโตนะคะของธุรกิจนี้นะคะ ดีใจค่ะที่ได้เห็นโตขึ้นโตขึ้นทุกวันเลยค่ะ ดีใจอีกเช่นเคยค่ะ ที่ยังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นปีที่ดีกว่าเดิมแน่ๆเลย ก็ขนาดปีที่แล้วค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าโอ้โหทุกๆคนก็คือทำได้ดีมากๆ แล้วก็เห็นการเติบโต แล้วก็เชื่อว่าปีนี้ยิ่งต้องดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ยิ่งต้องส่งผลให้ SAKANA นี่แบบว่าไปได้ไกลๆอีก ชมดีใจนะคะที่เราได้ร่วมงานกันต่อในปีนี้ค่ะ แล้วพบกันนะคะกับ SAKANA X อารยา สองพันยี่สิบสอง ค่ะ